เราเือเดิมเส็จเกา,าเส้นเทยสชัแลังชินัง่งรถไปรับน้องน้องทุกคนนาะอไปรับน้องเอากัแต่ว่า,า,าตั้งมาแต่จะจุจักกับน้องอเมอร์แล้วก็กับลุงต้อมนะคะวันนี้ลุงต้อมก็เป็นรับเราตรงโน้นเลยตจอุจัก,จกเลยนะคะทุกคนแล้วก็ สปีดมาที่สายสองนะคะเพื่อจะมารับออสการเนาะมันจะไปเรียนอีดอ,อีกที่เดอะวอล์บนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวสเปียร์สิทายให้เบิร์กถนนบนทางตะโกนเนาะ,ะให้ระวังข้าเดินทางในรถสิีดขนาดใดเนาะคือว่ารถบดนดินาะทุกคนเนาะ,ะไปไปไป,ไปเบิร์กกันเลยเนาะทุกคนโอ้ยซิวกับปักใหญ่หมันทุกคนเอ้ย จากออกจากตะตุจกัจกแล้กก็ขึ้นทางด่วนสแพคกับโบโหนะฮะวาดเสซนได้เนาะทุกคนนะคะต้องขอโทษขอไปนะคะทุกคนที่เว้าไทยปนเรลาว่าเปลาปนไทยเนาะพ่อแม่พี่เนอะเนี่ยทุกคนโอตึกอะไรนะสวยมากเลยโอ้โหทั้งสวยทั้งใหญ่มากนะคะทุกคนนะคะมเมื่อนี้กับว่ามิยังไลยเนาะทุกคนสแพกับสิพามมาเบิ่ง ถนนโลง่งสะพานสวยและกัตึกสวยๆงามๆของประเทศไทยเมืงเองไทยั่นเองเนาะทุกคนสเาแพเขอบอกเลยนะทุกคนว่าคนไทยนี่สุดยอดเลยเรื่องพัฒนาการหรืวว่าเรื่องเทคโนโลยีเนาะหรื่าเรื่องการสรงางการพัฒนาแบบต่างๆเนาะทุกคนเนาะคือแบบม่หนาเสื้อเลยนะว่าเขาสิสสมารถพัฒนาอย่างที่ดอกว,ว่าใหญ่ตึกใหญ่ตึกสูงสะพานสวยๆงามๆแต่ก็แบบนี้เนาะทุกคนคือ ขอเยี่ยมยอดขอชื่นชมจับใจเนาะทุกคนเนาะถึงสิมีดาหมาบังกลุ่มว่าเอออวยประเทศไทยจังสันยังสีเนาะแต่กะระสเปกับประนใจหรอกสะเพะกขออวยด้วยความจริงใจนะคะทุกคนเนาะพอแล้วกระพอแล้วทุกคนน,ะคน,นี่เข้ากับคับรถมาได้ประมาณครึง่งชั่วโมงแล้วนซะรถก็ยังโล่งถนนก็นโล่งเนาะแต่มันอาจจะเป็นภาพสั้นๆเพราะว่าสะเพกกะ ไทยแนวบรายแน่าาเนาะทุกคนน้องขาสิษยไทยยาวไปเงาเกินไปมันก็อสิแบบอเอียงสมาสิมีแต่ถนนเนาะแต่ชะแวกอสิคขาทถ่ายแปลว่าให้เบิงผาบรรยากาศที่วบุญนาเสือว่าโอ้ยสะพานเนี่ยทุกนนองเบิรงแม่เนี่ยเพิ่งจะเห็นรถคันหนึ่งเนาะโอ้ยงามขนาดทุกคนสวยมากเลยจะ่แม่นงามแม้ถนนเนี่ยเนาะทั้งงามตั้งแบบโหใหญ่แล้วก็บแบบสร้างได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะคะคือแบบสุดยอดนะคะทุกคนนะ พี่น้องเอ้ยเบิ่อนพนเคยเห็นถนนหลวงปันนี้ก็หลงไปซิ่งไปเลยพี่ต้อมซิ่งไปเลยตองขอโทษขอไปเด้อทุกคนคือว่าตอนที่เสพถ่ายคลิปอ่ะเสพปฏิวาดอกทุกคนแต่เพียงแต่ว่าเพราะว่าเก่งใจเนาะคนขับรถแต่ว่ายางนองก็เปิดกระตูนนอะบนรถเสพก็เลยถ่ายไหวแล้วก็เดินม,มาผักเสียงเราทุกคนแต่ว่าเสพก็ยังจังบรร,บ,บรรยากาศใด้เนาะเพราะว่าเพิ่งจะถ่ายมัดมัดน,น,นะทุกคนนะคะเพราะว่าเแพไปรับ น้องจะไปรับน้องที่สายสองและทีนี้อะแพรไปที่โรงงานเจ้านายนะคะที่จะจัจักรแล้วก็ไปกับน้องอเมอร์เนาะที่นี้ลุงต้มก็เลยไปรับเรานะคะทุกคนอาจจะลงสะพานแล้วนะคะทุกคนดูซิว่ารถจะติดไหมไปรับเราออแล้วก็พอดีจะพากันกําลังจะพากันเดินทางไปที่สายสองต่อเพื่อจะไปรับน้องออสการ์ไปโรงเรียนหรือไปเรียนพิเศษที่เดอะวอล์กนั่นเองนะคะทุกคน เริ่มมีรถนะอ้าวทุกคนมาบ้านนี้ก็รถติดเพราะว่ารถติดเพราะว่าบา้านนี้โอ้ยเนาะรถติดแล้วรถติดแล้วทุกคนนะโอ้ย,น,ออยนี่นะคะเราก็จะเข้าปิ่นเก้านะคนปรปฐมนะไทยติดทะเบียนรถกับตอง้อโถดขอไยเดอรสบายกับบัตมีเจตนาที่จะทายมันติดทะเบียนรถของท่านใดห,หรือว่าของบุคคลใดเนาะทุกคนเนอะ อ่ะกำลังถืนชมถนนหลวงบัพ่อทรายเนาะทุกคนบ่พ่อเครื่องชั่วโมงเนาะรถกามาติดอีแลนนะคะในขนาดเวลานี้นะคะทุกคนลุงต้อมก้อนน้ำวนานั้นก็บอกว่าอ้อยอุตสา่ากํำลังแบบว่าซิ่งหรือว่าสปีดมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็มาเบรกจึก๊บเบรกจึ๊กนะทุกคนนะคะอ่ะเรากลังสีดไปสายสองกันเนาะทุกคนเพราะว่า ในการตีเขาไปสายซองนอี่ก็คือไปหลับน้องออดกาเนาะทุกคนเนียงจว่านอ,อดกาเรียนตามปกติส่วนน้องเมื่อก็เรียนตามปกติเนาะทุกคนแต่ว่าเพิ่นเรียนออนไลน์เนาะอ้าวทุกคนเนาะเฮาก็มาหอดสายสองนะทุกคนกําลังสิเขาไปหลับน้องนะทุกคนเนาะไปหลับน้องอยู่สายสองเรียบร้อยเลยเดี๋ยวซวะแปกับสีผ้าน้องเรือพากันไปเรียนพิเศษต่อที่เดอะวอล์กเนาะทุกคนเนาะ ว่าเมื่อยลายทุกคนนั่งรถเนาะขนาดคนนั่งคือซื้อยังเมื่อยภาษายังละคนขับเนาะทุกคนเนาะจะแพ้กันวันๆก็อยู่แต่กับรถนี่แหละทุกคนเลยเดี๋ยวคอยไปใส่ดอกอ่ะสีหอดแลงบอลน้องเรียนทุกคนเลยเดี๋ยวจะพอกันแหละยูทที่เดินวอล์กนะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะแพ้สีไทยไหมเด้จเอจ้าเดียเ๋ยวพอกันไหมจ้า คนหนับน้องเรียบร้อยแล้วได้ครับมือคับเป็นตำรวจคนเป็นตำรวจบอกเรือเป็นตำรวจที่บอกเรือ,รอ,รอว่าให้เดินบาาเบาๆเพื่อตกเรือเพื่อตกน้ำตุ่มโอเคครับไกลี่ฮอดเลยทุกคนนี้เข้าไปสไปเรียนพิเศษกันต่อ ที่เดอะวอบนะครับ